ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพอดีว่า ผมเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อมมาแล้วทีนี้ไปเจอเกมนี้มา Battle Realms แล้วพอดีก็ เจอไอเดียเจ๋งๆ ผมเลยไป survey มา survey ก็ได้เจอโปร Battle Realms เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูนะครับ โอเค ตับแรกเข้าไป New Game Random Random เป็นเกมที่คิดถึงมาก เกมนี้มันหลายปีแล้ว ผมเล่นตั้งแต่ป.6 หรือไงจำได้ ตอนนี้อายุ20กว่าแล้ว <laughs> มาเราจะมาสอนกันเล่น แบ่งๆกันเล่น อันดับแรกคือกด F1 ถึง F5 เลยนะฮะ
Yes.
โอเค
I follow the dragon. Yes, sir.
กด delete ก็จะเป็นสร้างเสร็จเลย
All right. Right. Yes. All right.
โอเค ครับ เรา ใส่เข้าไป
I'm going.
ถ้ากด F4 เนี่ย มันจะสร้างตัวละครเร็ว นะครับ ชุบๆเลย เร็วมาก
I follow the dragon. All right. Yes, sir.
ตุกกระตุก
Yes.
ภาพกระตุกหน่อยนึง
I'm going. Yes, sir. All right. Yes. I'm going. Yes, sir. Yes. Yes, sir. I follow the dragon.
โอเค ชับ
Yes, sir.
สร้างฐาน
All right.
โอเค ส่งทีมไปบุก
Yes, master.
เกรงว่าถ้าอะไรอย่างนี้ใครเขาจะสู้เราได้ ถ้าเกิดกด PNGE up เนี่ย มันจะทำให้ ตัวละครเราเป็นอมตะ ตีเริ่มไม่ยุบเลย แต่ถ้าเกิดเราละมันก็จะยุบเหมือนเดิม ชึบ
Moving.
เทพของเรา
As you will.
ขอเทพเทพ
Of course.
For the dragon! Yes, Lord.
โอเค อันนี้เป็นพอสังเขปครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิป ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างนะครับเผื่อใครสนใจก็ ดาวน์โหลดมาเล่นได้ ครับผมขอจบคลิปแค่นี้ครับ